สอนตัดต่อง่ายๆด้วยแอป CapCut EP 1 ค่ะ วันนี้ krutamtv จะมาสอนดาวน์โหลดแอป CapCut มาใช้นะคะ แอป CapCut เป็นแอปที่คนนิยมมากๆเลยนะคะณตอนนี้รวมถึง TikTok ก็ดันแอป CapCut ด้วยนะคะในการตัดต่อ เพราะฉะนั้นเราไปดาวน์โหลดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store หลังจากนั้นนะคะ ให้พิมพ์ว่า CapCut ตรงช่องค้นหาค่ะ CAPCUT หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนค่ะกดที่ช่อง Search เลยค่ะ แล้วทุกคนจะเจอแอป CapCut แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนกดดาวน์โหลดเลยค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วทุกคนก็จะได้แอปมา พอเข้าแอปแล้วนะคะ ทุกคนแอปก็จะบอกว่าให้คุณเนี่ยกดยอมรับคุณกดยอมรับเลยค่ะ หลังจากนั้นกดติดตามนะคะ เขาก็จะบอกให้คุณกดติดตาม คุณก็กดติดตามเลย แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอของแอปแล้ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ